สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ค่ะ ให้กับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคมถึง สิบหก กันยายนนั่นเองนะคะ ก็ อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวม ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางเคสสามารถสลับกันได้ค่ะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิด แล้วก็อ่านในฟังนี้ค่ะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ค่ะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองที่มาส่องชาวสิงห์เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ ขอดูอดีตหน่อยนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ ควีนถือดาบนะคะ ไพ่สองถ้วยค่ะ สิบถ้วยนะคะ และเป็นไพ่เจ็ดไม้เท้า ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเนาะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่ ในอดีตที่ผ่านมาชาวสิงห์นะคะ บางคนเนาะ เอ่อ อาจจะเขาเรียกว่า พบรัก อ่า พบรักนะคะ กับใครสักคนหนึ่งนะคะ อ่า ถูกอกถูกใจคบหาดูใจกันมานะคะ อาจจะมีการเขาเรียกว่าพัฒนาความสัมพันธ์ไปอีกขั้นอีกระดับหนึ่งนะคะ อ่า มีการ มีการฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆร่วมกันมา ผ่านช่วงเวลาดีและร้ายมาด้วยกันนะคะ แล้วก็อาจจะถึงเวลาแล้วก็ได้ที่จะวางแผนการสร้างครอบครัวนะคะ อืม ประมาณนี้เลยตามหน้าไพ่นะคะ มีการขอแต่งงานหรือการขอมั่นนะคะ มีการ พาไป ดูบ้าน พาไปดู ที่นะคะ หรือมีการเขาเรียกว่าปรึกษาหารือกันนะคะ ในส่วนของครอบครัวของญาติผู้ใหญ่อะไรประมาณนี้ด้วยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ซึ่งเป็นพลังงานที่ดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่า บรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ในช่วงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่เด็กถือเหรียญนะคะ ไพ่สี่เหรียญค่ะ <coughs> สามดาบนะคะ และเป็นไพ่สองดาบค่ะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะ ชาวสิงห์นะคะ บางคนเนาะ บางคนบางความสัมพันธ์นะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาของการ สร้างเนื้อสร้างตัว เก็บเงิน เก็บทองนะคะ มีแนวโน้มที่จะลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบนี้ก็ได้ นะคะ อืม บางคนในความสัมพันธ์นี้มีปัญหาจุกจิกกวนใจ นะคะ แต่ก็ แต่ก็ยังพยายามที่จะประคับประคองไป สามดาบมันเป็น ถ้าหาก ถ้าหากว่ามันเป็นปัญหาค่ะที่ไม่ใช่รักสามเศร้าเนาะ มันจะเป็นปัญหาเล็กๆที่จุกจิก นะคะ เป็นปัญหาเล็กๆที่ทำให้รำคาญใจอะไรประมาณนี้ แต่เด็กถือเหรียญขึ้นมาค่ะ ก็บอกว่าพยายามประคับประคองอยู่ในความสัมพันธ์นี้นะคะ อืม ประมาณนี้ แต่ถ้าหากว่าใครที่ มีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับ เอ่อ คนที่มีเจ้าของแล้วไม่ว่าง มีแฟนแล้วอะไรอย่างเงี้ย ในเดือนนี้ใน ใน ในความสัมพันธ์นะคะ ก็ยังคงเป็นแบบนี้ต่อเนื่องไป นะคะ แล้วก็ มีการที่จะคิดที่จะ เอ่อ เขาเรียกว่าพิจารณาความสัมพันธ์นี้ว่าจะเลือกที่จะไปต่อหรือพอแค่นี้ก็ได้นะคะ อืม เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่า ความคิดและความรู้สึกของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์กับคนที่คุณคิดถึงนะคะ ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นใครอยู่ในสถานะไหน ขอให้คุณและเขารู้จักกัน เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องราวของความคิดและความรู้สึกของทั้งคู่ที่มีต่อกันนะคะ ขอดูของชาวสิงห์ก่อน ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ค่ะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์คุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนคนนั้น มาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ The Fool ค่ะ ไพ่ Strength สามไม้เท้านะคะ และเป็นไพ่ ควีนถือดาบ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ เอ่อ ตัวคุณคิดและรู้สึกยังไงกับคนคนนี้ เอาจริงๆแล้วคุณรับรู้รับทราบถึงความต่างกัน ถึงความต่าง คนคนนี้ต่างกันกับคุณอย่างสิ้นเชิงเลยนะคะ ไม่ว่าจะต่างอายุ ต่างเชื้อชาติ ต่างศาสนา การเติบโตขึ้นมา การเลี้ยงดู การเติบโต สังคม หน้าที่การงาน หรือแม้แต่กระทั่งไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตที่ต่างกันนะคะ แต่คุณก็ยังอยากที่จะดูแล ยังอยากที่จะ ไปต่อในความสัมพันธ์นี้ถึงแม้ว่าคุณก็รู้อยู่แล้วว่ามันอาจจะไปได้ไม่ไกลหรือมันอาจจะไปได้ไกลไหมคือคุณแทบจะมองไม่เห็นอนาคตเลยอะค่ะแต่คุณก็ยังอยากที่จะไปต่อในความสัมพันธ์นี้นะคะอืมเนาะ ประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคนที่ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์คิดถึงนะคะคนคนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์มาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่เก้าเหรียญนะคะ ไพ่คิงถือเหรียญค่ะ หนึ่ง ไม้เท้านะคะ และเป็นไพ่แปดเหรียญชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะคุณอาจจะคุยกับชาว ธาตุดินพฤษภกันมังกรธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะมีชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ ด้วยนะคะเออ นะคุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่ คุณ เอาจริงๆแล้วกับคนคนนี้ ในความสัมพันธ์เนี้ยตัวเขานะคะ ก็ยังอยากที่จะไปต่อในความสัมพันธ์นี้ ไปแบบเรื่อยๆอะนึกออกปะเออไม่ได้มีความหวือหวาไม่ได้มีอะไรที่มันรวดเร็วแต่เขารู้สึกว่าการที่มีคุณอยู่อ่ะมันทำให้เขามีความสุขมากขึ้น มันทำให้เขาสบายใจมากขึ้น อืมนะคะเขาค่อนข้างที่จะ ชอบคุณนะคะ แต่ไม่ใช่การชอบแบบหวือหวาไม่ใช่การชอบแบบ puppy love หรืออะไรอะแต่เป็นการชอบแบบสบายใจ อืมประมาณนี้นะคะแล้วเขาก็ยังอยากที่จะ ทำความรู้จักกับคุณต่อยังอยากที่จะคบกับคุณต่ออะไรประมาณนี้นะคะอืมเนาะอันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกันนะคะซึ่งสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่า เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์เป็นอย่างไรไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคตอนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ค่ะดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกได้เป็นไพ่ Hierophant นะคะ ไพ่ คิงถือไม้เท้า สี่ไม้เท้าค่ะ และเป็นไพ่หกถ้วยชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะในส่วนของเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ถ้าหากว่าความสัมพันธ์นี้นะคะเป็นความสัมพันธ์ที่เขาเรียกว่ามีการวางแผนที่จะ สร้างครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยนะ เออ ไม่รู้สึกว่าก็จะมีการทำต่อสร้างต่อนะคะ มีการวางแผนนะคะ มีการ เขาเรียกว่า take action ในความสัมพันธ์นี้อย่างต่อเนื่องนะคะ แต่ถ้าหากว่าความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวเนื่องกับ คนที่มีเจ้าของแล้ว หรือมีมีเขาเรียกว่ามีปัญหาจุกจิกกวนใจอะไรประมาณนี้ จะมีการเคลียร์กันเกิดขึ้นนะคะ จะมีการ อขอโทษ จะมีการ เขาเรียกว่าอะไรอะ จะมีการขอโทษอะ จะมีการขอ บางคนที่ทะเลาะกันก็จะมีการคืนดี มีการขออภัย มีการให้โอกาสกันเกิดขึ้นด้วยนะคะ ตรงนี้นะ อืม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ขอคำแนะนำค่ะ คำแนะนำใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่อัศวินถือไม้เท้านะคะ อัศวินถือถ้วยค่ะ ไพ่สี่ถ้วยนะคะ และเป็นไพ่ Lover ค่ะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ในส่วนของไพ่ทาโร่ที่ให้คำแนะนำ ถ้าหากว่าความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่ดีที่ถูกต้องนะคะ ถูกที่ถูกเวลา ความสัมพันธ์นี้บอกว่า เอ่อ ต้องมี ต้องมีความศรัทธาในเรื่องของความรักอะ เออ เชื่อใจซึ่งกันและกันนะคะ ถึงแม้ว่าบางครั้งบางทีบางอย่างเนี่ย มันอาจจะไม่ได้ดั่งใจบ้าง มันอาจจะได้ดั่งใจบ้าง ไม่ได้ดั่งใจบ้างนะคะ ชอบบ้าง ไม่ชอบบ้าง การสื่อสารเป็นสิ่งสำคัญที่จะแชร์ความรู้สึก แชร์ความต้องการให้กันอย่างตรงไปตรงมานะคะ แต่ถ้าหากว่าความสัมพันธ์นี้เกี่ยวข้องกับเติร์ดกับรักสามเศร้าอะไรประมาณนี้ เอ่อ อะไรที่ไม่ใช่ก็ปล่อยไปนะคะ ปัญหาและอุปสรรคมันอาจจะ เอ่อ เขาเรียกว่าบ่งบอกอย่างชัดเจนว่าคนคนนี้ไม่ใช่สำหรับเราแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ชาวสิงห์เนาะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กันมาตลอดสำหรับการดูดวงส่วนตัว สามารถแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะ หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลย ไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมา สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ